รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการนะคะ ต้องณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้ค่ะ อ้อยเอารถ Eco car ราคาเบาๆ สบายกระเป๋านะคะ มาทำโปรโมชั่นให้ทุกคนกันเลยค่ะ อยากได้รถฟรีดาวน์ไหมคะ อยากได้รถออกรถ0 บาทไหมคะ รับประกันยาวๆค่ะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะคะ เฉลี่ยวันละ100 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้รถไปขับกันแล้วนะคะ วันนี้อ้อยเอามาทำโปรโมชั่นนะคะ ทั้งหมด 2 คันค่ะ จะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ ปี 2018 ค่ะ กับ Mitsubishi Attrage นะคะ ปี 2019 ค่ะ ทั้ง 2 คันนะคะ อ้อยทำราคาเท่ากันเลยค่ะ 269,000 บาทเท่ากันเลยค่ะ สภาพใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆเลยนะคะฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนะคะ รับประกันยาวๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความต่างระหว่าง 2 คันนี้เลยนะคะ จริงๆแล้ว Mirage กับ Attrage นะคะ สิ่งที่ต่างกันเลยนะคะ ก็คือรถ 5 ประตูกับรถ 4 ประตูนะคะ มิติภายในนะคะ Attrage อาจจะมีความกว้างมากกว่านะคะ Mirage อาจจะได้มิติภายในที่แคบกว่านะคะ แต่ว่าช่วงล่างสมรรถนะเครื่องยนต์นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะคะ อยากเห็นรถจริงไหมคะ เข้ามาดูได้ที่ณัฎฐาออโต้เลยค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์ค่ะ เข้าประตู 4 นะคะ ตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดเลยนะคะ ค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทุกคนห้ามพลาดกันเลยนะคะ หรืออยากได้รุ่นไหนอีกนะคะ เดี๋ยวไอ้จะเอามาจับคู่ทำโปรโมชั่นให้ทุกๆคนบ่อยๆเลยนะคะ ยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะ ทางณัฎฐาออโต้นะคะ มีทำโปรโมชั่นกับทางธนาคารไว้เลือกให้เลือกหลายธนาคารมากๆเลยนะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้อ้อยต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com